Hi สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารัก มากับ วันมาฆบูชา ขออนุ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆบุญที่เพื่อนๆได้ไปทำในวันนี้ด้วยแล้วกันนะคะ และบุญกุศลที่ข้าพเจ้าชุติกาปยุวงศ์ได้กระทำในวันนี้ ก็ขอส่งให้เพื่อนๆและครอบครัวของเพื่อนๆมีความสุขมากๆ มีแต่ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ความรักสุขสดใสนะคะเพื่อนๆค่ะ เพิ่งไปเวียนเทียนมา กลับมาก็เลยคิดว่าน่าจะทำคลิป นะคะ มีความรู้สึกว่าเราควร จะทำคลิป แต่วันพระอย่างเงี้ยข้าวปุ้นจะงดดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คือจะไม่รับดูดวงส่วนตัว แต่ก็จะเป็นทำคลิปแล้วกันเนาะ อือฮึ โอเค มากับ หัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก อยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับคุณแล้วกันนะคะ ข้าวปุ้นเมนเพื่อนเลือก สามกอง กองที่หนึ่งสีขาว กองที่สองสี สีเหลือง เพื่อนๆไม่ต้องไปอินกับตัวเลขนะ แล้วแต่มันจะ กองที่สามสีเขียว ขาว เหลือง เขียว เลือกสีที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ กองที่หนึ่งสีขาว กองที่สองสีเหลือง กองที่สามสีเขียว ขาวเหลืองเขียว หกหนึ่งสี่ ไม่ได้ใบหวยนะ พรุ่งนี้วันหวยออกด้วย โอเค สาธุ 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 กับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดขอบคุณและเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ ในเวลานี้ ถ้ามีเรื่องเตือนแม่มดก็จะเตือนนะคะ แล้วแต่หน้าไพ่นะ ถ้ามีเรื่องดีๆ ก็ดีใจด้วยเพื่อน ไปที่กองที่หนึ่งค่ะ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชุติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของแม่มด ในวันมาฆบูชาแบบนี้นะคะ อือหือ ว้าว ไพ่สำรับนี้สวยมาก ดีจัง จะมีโอกาส เริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ คือไพ่ใบแรกก็คือเด็กถือเหรียญนะคะ ใบสุดท้ายคือ อัศวินถือเหรียญ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆ เพื่อนๆกองนี้หนึ่ง อาจจะอยู่ในสถานะโสดก็ได้ หรือเพิ่งตัดจบกับความสัมพันธ์หรืออะไรมาก็ได้ ตอนนี้เพื่อนๆ energy แบบ ดูสิ่งที่ขึ้นดิ ราชาถ้วย เด็กถือเหรียญ เอ่อ อัศวินถือเหรียญ ราชินีดาบ เก้าถ้วยคือเมนนะคะ แล้วก็มี ห้าไม้ สำหรับคนกองนี้ทุกทุกธาตุเลย ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม มาหมด มาหมดเลย นะคะ มาทุกทุกธาตุเลย นะ คุณจะเป็นใครก็ได้นะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคือ สิ่งที่คุณตัดออกไปจากชีวิตในเวลานี้นะ อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกก็ได้ นะคะ ทางที่คุณเลือกในเวลานี้อาจจะเป็นทางที่ถูกก็ได้ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าการเงินของคุณเนี่ย มันอาจจะยัง ค่อยเป็นค่อยไปหรือค่อยๆพัฒนา นะคะ มันยังไม่ได้มีโชคในช่วงเวลานี้ มันยังต้องเก็บหอมรอมริบ มันยังเหมือนเป็น energy ของการเงินมันคือการเริ่มต้นใหม่อยู่ เพื่อนๆอาจจะทำงาน เอ่อ เริ่มขยับขยายหรือเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆ เพิ่งเริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆ ก็ได้ในเวลานี้นะคะ เก้าถ้วย เก้าถ้วยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยมั่งคั่ง หรือ energy ของคนรักความสนุกสนาน friendly ก็ได้ เจ้าชู้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนโสดอยู่ในเวลานี้ก็ได้ เพราะมันไม่ครบสิบถ้วย มันเป็นแค่เก้า นะ เหมือนเพื่อนอาจหนึ่งอาจจะตัดจบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี ที่มัน toxic เพื่อนเพิ่งเดินออกมานะคะ เพื่อนกลับมารักตัวเอง มาดูแลตัวเอง มาอยู่กับตัวเองให้มีความสุขในเวลานี้ นะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาโฟกัสเกี่ยวกับการทำงาน ให้มากกว่านี้ มาโฟกัสเกี่ยวกับการทำงาน หาเงินดูแลตัวเอง มามีความสุขกับการอยู่กับตัวเองก่อน นะคะ เขาพูดว่า กองเนี่ย กองที่หนึ่งอะ energy ไพ่คือดีแล้วนะ แต่เขาพูดแค่อยากอยากจะเตือน อยากจะเตือนแล้วกันนะคะว่า อืม ตอนนี้ให้กลับมาแบบว่าสนใจตัวเอง กลับมาสนใจเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็เก็บหอมรอมริบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ ไพ่หน้านี้ถือว่าสวย คุณอาจจะต้องตัดอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีออกจากชีวิตไป เพื่อนๆรู้อยู่แล้วเพื่อนๆเก่ง เพื่อนรู้ว่าอะไรที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ดีคือทำให้เพื่อนทุกข์อะค่ะ อะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุขนั่นแหละคือสิ่งที่มันไม่ดี โอเคไหม นะคะ อะไรที่มันทุกข์ใจหรือบางอย่างที่มันตัดไม่ได้เราแค่ต้องปรับ เราก็ต้องปรับตัวเองให้มันเข้ากับสถานการณ์ ให้เข้ากับผู้คนให้เข้ากับแวดล้อม เขาพูดจะพูดเสมอว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนดินฟ้าอากาศ เอ่อ อะไรได้ สิ่งรอบตัวเราอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนตัวเราได้ เราเปลี่ยนความคิดเราได้ เราเปลี่ยนโมเมนต์เราได้ เราเปลี่ยน ถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันไม่มีความสุข เราก็แค่ขยับ ถ้าคิดเรื่องนี้แล้วมันไม่มีความสุข เราก็แค่เปลี่ยน ถ้าเสพสิ่งนี้แล้วยิ่งทำให้เราทุกข์ เราก็ไม่ต้องเสพไงเพื่อน โอเคไหม Energy กองนี้คือดีแล้วนะ ดีแล้ว นะคะ การงานการเงิน คือคุณจะอุดมสมบูรณ์แน่นอน คุณจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแน่นอน เขาพูดพูดได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือน ให้กลับมาอยู่กับตัวเอง ให้กลับมารักตัวเอง อย่าโฟกัสในความรัก ให้มาโฟกัสเกี่ยวกับการทำงาน นะคะ ให้มาโฟกัสเกี่ยวกับการทำงาน ให้มากกว่านี้ นะคะ แล้วก็ประหยัดเก็บหอมรอมริบให้มากกว่านี้นะ โอเคไหม แล้วก็ให้ตัดในสิ่งที่มัน มันทำให้ชีวิตเรามันเป็น energy ด้านลบอะอ่ะฮะ แล้วถ้าเพื่อนช่วงเนี้ยเพื่อนติดสนุกลันลาหรือว่า คนเข้าหาเพื่อนเยอะเพื่อนก็ต้องเลือกดีๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนก็จะเจอความรักดีๆเช่นเดียวกัน น่าจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน คนที่มีความรักความจริงจังจริงใจเข้ามาในชีวิตคุณ มันก็ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คนคนนี้ไหมนะ อ่ะ ข้าวปุ้นขอพูดประมาณเลิกกันนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ คนกองที่หนึ่ง ไปกันที่คนกองที่สองสีเหลือง คือกองที่หนึ่งอะดีแล้วนะ ดีแล้วก็แค่แบบ มันมีเรื่องเตือนนิดนิดหน่อยหน่อยเฉย สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดครับผู้และเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าจิตกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของแม่มด ในเวลานี้ ข้าวปุ้นนี่มันสามทุ่มเองอะข้าวปุ้นเริ่มง่วง ง่วงเร็วมากเลย กินกาแฟตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วยสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อสารอะไรกับเพื่อนของแม่มดคนกองที่ ความวิตกกังวลความคิดมาก กองนี้หนักนะ ไพ่ เดวิลขึ้น สามดาบ แปดดาบ เจ็ดถ้วยห้าดาบ เด็กถือถ้วย เขาพูดมองว่าคุณน่าจะเข้ามา อยู่ในความโศกเศร้าหรือเสียใจหรือตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า คือไม่เข้าคายไม่ออกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะเตือนคุณนะว่าให้ออกมาจากตรงนั้นสิ่งที่คุณลุ่มหลงอยู่สิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวที่มันวนเวียนแล้วคุณไม่ยอมเอามันออกมา มันไม่มีใครขังคุณได้นะ นอกจากตัวคุณเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนว่าหยุดเศร้า หยุดเสียใจ ได้แล้ว หยุดลุ่มหลงในสิ่งที่มันไม่ควรหลงได้แล้ว หยุดหลงทางนะคะ เดินออกมาได้แล้ว เปลี่ยนตัวเองให้เนี่ย หมดเนี่ยดีสุด กลับมาเป็นเด็ก กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาดูแลตัวเอง มีแต่คนไม่รักตัวเองเท่านั้นแหละค่ะที่ทำให้ตัวเองเสียใจ มีแต่คนไม่รักตัวเองเท่านั้นที่กักขังตัวเองไว้ในสถานการณ์ที่มันแย่ ผู้คนที่มันแย่ ความคิดที่มันแย่ energy ที่มันแย่ โอเคไหม คุณจะเป็นคนที่รักตัวเอง หรือเป็นคนที่ไม่รักตัวเอง เพื่อนๆมีสิทธิ์เลือก นะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนว่า หยุดคิดมาก คิดเยอะ ได้แล้ว ให้ก้าวออกมาสักทีจากความเจ็บปวดความเสียใจ อะไรที่มันขังคุณไว้ ตัด นะคะ ให้ปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองให้กลับมาเป็นแบบนี้ เป็นเด็กน้อย ที่พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งดีๆ สำหรับเพื่อนๆกองเนี้ย ใครหลายคนอาจจะเตือนคุณนะ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิ มีความคิดว่าแบบว่า ฉันคิดถูกแล้ว ฉันทำถูกแล้ว ฉันเก่ง ให้ลด ให้ลดตรงนี้ลง ลดความมีอีโก้ ความมีทิฐิ ความไม่ฟังคนอื่น หรือว่าเชื่อมั่นในตัวเองจนทำให้ตัวเองทุกข์ ลองคิดดีๆว่า การเชื่อมั่นตัวเองแล้วเรามีความสุขไหม หรือเรากำลังทุกข์อยู่ หรือเรากำลังดันทุลังทำในสิ่งที่มัน ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามันก้าวไปข้างหน้าอยู่หรือเปล่า หรือเราจมปักอยู่กับ คมดาบที่ใครมาทิ่มแทงเราแล้วเราก็สตันแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นอะ อย่าหยุดอยู่กับที่ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง และก็ให้ก้าวออกมาจากความเจ็บปวดความเสียใจได้แล้ว ให้ปรับเปลี่ยนพลังงาน energy ให้กลับมาสนุกสนาน กลับมาร่าเริง แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ให้กับตัวเอง นะคะ ในเวลานี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นห่วง ห่วงคุณมากเลย ห่วงสิ่งที่คุณกำลังเดิน เดินทางผิด หลงผิด หรือไปตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคน ถ้าคุณมีคนของคุณแล้วคุณดึงคนอื่นเข้ามาในชีวิต หยุด หรือถ้าคนที่คุณไป คบค้าสมาคมหรือไปพัวพันด้วย เขามีคนของเขาอยู่แล้ว หยุด ถ้าคุณไม่หยุดคุณจะไม่ได้เจอรักดีๆ กล้าที่จะก้าวออกมานะคะ ถ้ารักตัวเองมากพอนะ ก็กล้าที่จะก้าว กล้าที่จะก้าวออกมาจากจุดจุดนั้น จุดที่ทำให้ตัวเองไม่มีความสุข อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนคนกองที่สอง เพื่อนๆรู้อยู่แล้ว เพื่อนๆเป็นคนเก่ง เพื่อนๆเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีเพื่อนๆอาจจะยัง เดินทางผิดในบางเรื่อง เพื่อน นะ บางทีเข้าใจอยู่บางอย่างมันไม่สามารถแบบว่าเราจะหยุดได้เลยทันทีอะไรแบบนี้ มันเหมือนแบบเหมือนคนติดบุหรี่ มันไม่มีทางแบบวันนี้แบบ อ๋อ ไม่ดูดแหละ เหมือนคนติดเหล้า อ้าววันนี้ไม่ดื่มแหละ มันมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยๆไป step by step มันเหมือนเราเอ่อเป้าหมายต้องใหญ่ แต่พฤติกรรมหรือการกระทำเราต้องเล็ก งงไหมอย่างงงเป้าหมายเราเป้าหมายคืออะไร เราตั้งเป้าหมายเลย หนึ่ง เราจะเลิกบุหรี่ เราจะเลิกเหล้า เราจะออกจากสถานการณ์ที่มันแย่ เราจะเลิกกับคนคนนี้ที่เขาทำร้ายเรา เป้าหมายตั้งเป้าก่อน แต่การกระทำต้องค่อยเป็น ค่อยไป ถ้าเราเร่ง มันจะเครียด เมื่อเราเกิดความเครียดวิตกกังวล ความคิดมาก ความระแวง ความไม่สบายใจ เราจะกลับสู่พฤติกรรมเดิม เหมือนเราอยากจะหยุดเหล้าอ่ะ หยุดบุหรี่อ่ะ แต่เราแบบว่า หักดิบหรือตัดมันเกิดตัดชึบทีเดียว แล้วพอนานๆไปแล้วมันมันเริ่มเครียด มันเริ่มมี energy ที่แบบว่า เอ้ยอยากว่ะ เครียดว่ะ แล้วเวลาที่เรากลับมา มันจะหนักกว่าเดิม มันจะแย่กว่าเดิม เราจะเสพมากกว่าเดิม นั่นแปลว่าเป้าหมายต้องใหญ่ แต่การกระทำต้องเล็ก นั่นเองนะคะ มันเหมือนกับ เอ่อ เราควบคุมอาหารนะเพื่อน อ่ะอ่ะคิดง่ายๆคือ เวลาที่เราควบคุมอาหาร หรือ เรากำลังลดความอ้วนใช่ปะ คุณอย่าหยุด ไม่ใช่แบบไม่กินเลย วันนี้คือไม่กิน เรื่องที่แบบว่า อ่ะ ไม่กินหนึ่งวัน อ่ะ นับไป โอ้ย ตั้งหลายแคลนู่นนี่นั่น อ่า วันที่สองมา อ่ะ ก็ไม่กิน อ่ะ ร่างกายมันก็ไม่ไหว สมองมันก็ไม่ไหว สมองต้องการอาหาร ถูกไหม เออ แต่ถ้าพอวันที่สาม ถ้าคุณได้ลองเอาอะไรเข้าปาก แล้วพอคุณตะบะแตกอ่ะ เพื่อน คิดดู สิ่งที่ทำมาเป้าหมายที่ตั้งมา เออ ตะบะแตก คือแบบวันนั้นก็เป็นวันที่กิน กิน กินไม่หยุด แล้วมันก็จะเกิด เอฟเฟกต์ เกิดการโยโย่ น้ำหนักขึ้นหนักกว่าเดิม อืม มันประมาณเนี้ยเพื่อน สิ่งที่แบบปุ้นพยายามจะสื่อสารให้เพื่อนๆเข้าใจนะ ก็คืออะไรที่มันทำให้คุณไม่มีความสุขหรือกักขังตัวเองไว้ในความคิดการกระทำพฤติกรรมอะไรต่างๆ ให้พยายาม ลดละเลิกแต่ ต้องค่อยเป็นค่อยไป หรือบางอย่างที่เรารู้สึกว่า ได้เลยตอนนี้ ถ้าตัดคือแบบโอเคเลย ก็ตัด ถ้าทำได้คือทำเลยนะคะ แต่ค่อยเป็นค่อยไปนะเพื่อนนะ อย่าให้ตัวเองเครียดหรือเป็นกังวลนะ บางอย่างมันก็ต้อง step by step มันก็ต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนด้วยเช่นเดียวกัน โอเค ข้าวปุ้นมา บอก สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาอยากจะ พูดกับเพื่อนๆประมาณนี้ละกันค่ะ Energy แบบว่าท่านอยากจะบอกว่าให้กลับมาสนุกสนาน กลับมาร่าเริง กลับมาเป็นเด็ก กลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้แล้ว แล้วก็ให้ตัดเลิกเศร้า เลิกทุกข์ เลิกแซด เลิกเครียดได้แล้ว ให้เปลี่ยน โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่มดเขาพูดผสมพลังงาน คนกองที่สองประมาณนี้แล้วกันค่ะ อ่ะ ไปต่อที่คนกองที่สาม พี่ลูกเต๋าสีเขียว สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกพี่ลูกเต๋าสีเขียวกองที่สามนะคะ เพื่อนๆกองที่สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆในเวลานี้ อยากจะสื่อสารอะไร กับเพื่อนๆกองที่สาม สาธุ สาธุ ว้าว เฮ้ย ดี โอ้ my god เงินเพื่อนเงิน คนกองที่สามนะ คุณจะมีโชคนะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ได้ ธาตุดินมาสูงมาก ควีนถ้วย ควีนเหรียญ ฮัลโหล เหรียญแบบ แปดเหรียญ หกเหรียญ อะไร สี่เหรียญ อะไรเอ่ย สิ่งที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สองดาบ คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความดีที่คุณทำ บุญกุศลที่คุณสะสมมา กำลังจะส่งผลให้คุณแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ และคุณคนกองที่สามอาจจะมีเซนส์สัมผัส สามารถ น่าจะเป็นคนมี sixth sense ด้วยครับคุณมองมองมองดูว่าคุณน่าจะเป็นคนมี sixth sense หรือมี sense ที่ดี มีญาณสัมผัส บางอย่างได้ หรือคุณสามารถ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบหนึ่งทำบุญ นะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญใจบุญสุนทาน สิ่งที่คุณทำนะ สิ่งที่คุณปฏิบัตินะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถ้าทำดีอยู่แล้วในเวลาเนี้ยทำดีต่อไป กำลังจะเกิดผลแล้ว ไม่ว่าจากการงาน การเงินความสุขความรัก เพราะว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดี จริงใจ แล้วคุณก็เป็นคนที่ เก็บความรู้สึกตัวเองได้เก่งอยู่นะ คุณกองเนี่ย เขาคุณมองว่าคุณเป็นคนที่มั่นคง ถ้ามีความรักคุณจะเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคง มากๆ ด้วยความที่ธาตุดินมันสูง คนธาตุดินเป็นคนที่มั่นคง หนักแน่น จริงจัง จริงใจ นะคะ อืม นั่นแหละ คุณด้วยความที่ขึ้นมาหก หกเหรียญ คุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนเป็นผู้ให้มาโดยตลอด คุณอาจจะคอยดูแลคนอื่น support คนอื่น เป็นผู้นำครอบครัวคอยหาเงินคอยดูแลคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วคอยเก็บงำความรู้สึกของตัวเองไม่ ไม่ค่อยบอกใครหรือแสดงออกว่าแบบว่าฉันเหนื่อยนะ ฉันทุกข์นะ ฉันเศร้านะ ฉันไม่มีความสุขนะ คุณก็จะเก็บ คุณจะไม่ไม่ค่อยบอกใคร บางทีคนกองนี้บางทีอาจจะชอบมานั่งบ่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ว่าแบบ พรที่หนูขอ สิ่งที่หนูขอ ความดีที่หนูทำ เมื่อไหร่จะสำลิดผลเจ้าคะ เมื่อไหร่ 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 ประมาณนี้ปะ คนกองที่สาม ใกล้แล้วค่ะ นะ สิ่งดีๆ การเงิน เงินจากข้องไม้ข้องมือคุณจะมีโชคทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม คุณอาจจะถูกหวยในวันพรุ่งนี้ก็ได้ นะคะ เพื่อนๆ เออ อ่ะ มีเลขหก มีเลขสี่ มีเลขสอง มีเลขแปด แล้วแต่ไปตีเป็นหวยเอา อือฮึ คุณกำลังจะมีโชคนะ มีโชค คุณนี่คือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ดีแล้วทำต่อไป เหนื่อยหน่อยนะ หนักหน่อยนะ แต่เราอยู่เคียงข้างเจ้า อืม ดีอ่ะ คนกองนี้ดีค่ะ ไม่รู้จะพูดไปในทางไหน ไพ่ที่ไม่ดีคือไม่แทบจะไม่มีเลยนะ ต่อให้มันขึ้นสองดาบ แต่สองดาบของเขาปุ้นมันมันเป็น energy ที่ดีอ่ะ มันเป็นพระจันทร์กลมๆที่ดวงใหญ่มากๆเลย คือเขาปุ้นรู้สึกว่าคุณสามารถ connect กับธรรมชาติ หรือ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณเป็นคนใจดี อบอ้อมอารี คอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา บุญกุศลที่คุณทำอ่ะกำลังจะส่งผลแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันค่ะ คนกองที่สามดีมากๆเลย ข้าวปุ้นอยากรู้จักคุณจัง โอเค สำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ประมาณนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขมากๆกันนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ